แม่แพรวทำกินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้แม่แพรวสิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้พี่น้องกินนะคะ สิเฮ็ด ไอ้เกี๊ยวหมูสับ อากาศมันหนาวอากาศมันเย็นจ้าอากาศหนาวอากาศเย็นบัดนี้ก็เลยอยากจะสดร้อนๆ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินที่มันสดร้อนๆสู่พี่น้องกินกระดังไฟแล้วค่ะดังไฟแล้ว ดังไฟแล้วค่ะ กำลังอันติดค่ะ ไปทำมาลงมือเฮ็ดกันพี่น้อง ไฟมันแดงแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาตั้งหม้อกันเนาะให้หม้อมันเดือด เฮาสิมาหมักหมูมันก็จะมีหมูเด้งหมูเด้งแล้วบัดนี้สิใส่รสดี ใส่รสดี ลงไป หมักจืดหมักเค็มหมักอีหยังเฮาก็ใส่ไปโลด น้ำมันหอย นี่แต่รสดีกับน้ำมันหอยพี่น้อง ใส่แล้วขยำบัดนี้ ขยำให้มันเข้ากัน เนาะ นี่ หมักไว้เพื่อที่เฮาสิเอาแผ่นเกี๊ยวมาห่อ โอเค ได้แล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาห่อ แผ่นเกี๊ยว แต่น้ำ ยุ้มๆเข้ากันแค่นี้เรียบร้อยเป็นก้อน มันบ่งามดอกพี่น้อง เฮ็ดบ่งามก็สร้างเฮาเฮ็ดกินเอา นี่ แล้วละ นี่แล้วละ <laughs> หม้อเดือดแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมาตำ พริกไทยกระเทียมแล้วก็ ไอ้ รากหอมป้อมตำใส่กันพี่น้อง แล้วเฮาจะได้เอาไปใส่หม้อ เฮาสิใส่เกลือ รสดีคือรสหมู แล้วก็เครื่องที่เฮาตำไว้เมื่อกี้น่ะพี่น้องใส่ไป ปิดฝาบัดเนี่ย แล้วแล้วพี่น้อง มากินกัน โอ้ยหอนๆเลยพุ่นน่ะโอ้เสร็จแล้วค่ะ เกี๊ยวหมูสับฝีมือแม่แพรวเอง ใส่หมูหลายๆเลย เขาเฮ็ดกินเองเขาใส่หมูหลายๆนี่ นี่ โรยต้นหอม โอ้บ่ต้องปรุงเลยแซ่บ เยี่ยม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  มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ อากาศหนาวๆสดร้อนๆแซ่บๆ เอาเยี่ยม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  มื้อนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าแม่แพ้วสิเฮ็ดหยังสู่กินพี่น้องติดตามกันเด้อสำหรับคลิปนี้ แม่แพ้วขอไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวนะ ไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ